ทูบเบอร์นะครับผู้ชมฮะแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ายูทูบเบอร์เนี่ยช่องของน้องเนี่ยมีคนติดตามนะครับ700,000 กว่าคนคุณผู้ชมฮะแล้วถามว่าแล้วน้องเนี่ยเขาถ่ายทอดอะไรเห็นบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับช้างติดคนซึ่งล่าสุดเนี่ยทางลูกพี่ลูกน้องเองก็บอกว่ามันมีคลิปสุดท้ายที่ถ่ายเอาไว้2 วันก่อนที่น้องจะวิ่งแล้วน้องเสียชีวิตขอดูคลิปสุดท้ายก่อนนะฮะเป็นคลิปที่น้องฟิล์มเล่นกับช้างวัย2 ปีชื่อว่าสุพรรณษา
งอนอะไรเยอะงอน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 เยอะ
นี่ฮะ
ไม่ให้กอดนะ พอเขาจะเดินหนีก็ งอนอะไรเยอะงอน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 เยอะ ไม่ให้กอดนะ สุพรรษางอนครับแม่แม่โอ้ยงอนพี่ฟิล์ม ไม่ยอมให้พี่ฟิล์มกอด
คือภาพสุดท้ายก่อนที่น้องจะจากไปน้องกำลังเล่นกับช้างเป็นลักษณะที่ช้างเข้ามาอ้อนเนี่ยนะฮะแล้วก็พยายามจะมาให้น้องฟิล์มกลับบ้าน ขณะเดียวกันเนี่ย